ในประถมกาลพระวาทะทรงดำรงอยู่ และพระวาทะทรงอยู่กับพระเจ้า และพระวาทะทรงเป็นพระเจ้า ในประถมกาลพระองค์ทรงอยู่กับพระเจ้า พระเจ้าทรงสร้างสรรพสิ่งขึ้นมาโดยพระวาทะ ในบรรดาสิ่งที่เป็นอยู่นั้น ไม่มีสักสิ่งเดียวที่อยู่นอกเหนือพระวาทะ พระองค์ทรงเป็นแหล่งแห่งชีวิต และชีวิตนั้นเป็นความสว่างของมนุษย์ ความสว่างส่องเข้ามาในความมืด และความมืดไม่อาจเอาชนะความสว่างได้
He's opened the door for us.
และพระองค์ทรงเปิดประตูเพื่อเรา
And he says, come and walk with me.
และก็บอกว่าให้เดินกับเรา
And I will help you every step of the way.
และพระองค์จะช่วยให้เราเดินไปในทุกๆ
And I will turn the bad thing into a blessing.
ทุกก้าว และพระองค์จะเปลี่ยนในสิ่งที่ไม่ดีกลายเป็นสิ่งที่ดี
I know your works. See, I have set before you an open door, and no one can shut it. For you have a little strength, have kept my word, and have not denied my name.
He's got a plan for everything that we would be worried about.
พระองค์ทรงมีแผนการในทุกอย่างที่เรากังวล
And He knows how to fix up every situation.
แล้วพระองค์ทรงรู้ว่าพระองค์จะสามารถจัดการกับสถานการณ์เหล่านั้นยัง ไง
But if we don't have a relationship with Him,
แต่เมื่อเราไม่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้า
we can't see that plan.
เราไม่สามารถจะมองเห็นสิ่งนั้นได้
And it requires us walking through that door.
และเราก็ไม่สามารถจะเดินไปสู่ประตูนั้นได้